สวัสดีค่ะ วันนี้ดิฉันจะมานำเสนอโครงงานวิทยาศาสตร์ เรื่องผงสีจากธรรมชาติ จัดทำโดย หนึ่ง นายอนิรินดาภา สอง นายสุรเชษฐ์แสนคำ สาม นางสาวกันติยาพรเถาทุมมา สี่ นางสาวธิดาภาสาธุพันธ์ ห้า นางสาวสุพรรณีลาธุลีค่ะ โครงงานวิทยาศาสตร์เรื่องผงสีจากธรรมชาตินี้ อยู่ในรายวิชาเคมี ระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ หก ค่ะ แนวคิดที่มาและความสำคัญของโครงงานนะคะ ในปัจจุบันผงสีที่ใช้ <coughs> เป็นสีน้ำหรือสีอื่นๆสำหรับเขียนรูปภาพมักจะทำมาจากสารเคมีที่อาจทำให้เกิดพิษให้แก่ผู้ใช้ได้ค่ะ ดังนั้นผู้จัดทำโครงงานจึงจึงเล็งเห็นถึงความสำคัญว่าจะน่าจะมีวัตถุอื่นที่สามารถนำมาใช้ทดแทนสารเคมีดังกล่าวได้ โดยใช้สารสีที่ได้มาจากพืชชนิดต่างๆแทน แต่สารสีที่ได้มาจากพืชจะมีลักษณะเป็นสีน้ำ ซึ่งมักจะเก็บไว้ได้ไม่นานก็เสีย และบางฤดูก็อาจไม่มีพืชที่ให้สีดังกล่าว ผู้จัดทำจึงคิดค้นหาวัสดุอื่นๆ ที่จะนำน้ำสีมาชุบกับวัสดุที่เป็นผงหรือเพื่อจะทำเป็นในลักษณะผงสีที่เพื่อจะสามารถเก็บไว้ได้นานๆได้ค่ะ วัตถุประสงค์ของโครงงาน หนึ่ง นำวัสดุที่มีอยู่ในธรรมชาติมาใช้ให้เป็นประโยชน์ สอง ทดลองหาวัสดุที่จะมาให้มาใช้ให้ทำเป็นผงสีที่มีคุณภาพได้ดีขึ้นค่ะ สาม ทดลองดูว่าผงสีที่ได้เมื่อเก็บไว้เป็นเวลานาน ผงสียังมีคุณคุณภาพดีหรือไม่ ขอบเขตของโครงงานนี้นะคะ หนึ่ง พืชที่ให้สีย้อมตามธรรมชาติ ได้แก่ ใบเตย อัญชัน และขมิ้นค่ะ สอง การสกัดน้ำสี ใช้การต้มสกัดด้วยน้ำเปล่า สาม วัสดุสิ่งทอที่ใช้คือถุงเท้าค่ะ การทดลองคุณสมบัติของสีค่ะ สีคือการทดลองคุณสมบัติของสีค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับ หนึ่ง ได้ทำสีน้ำที่มีคุณภาพและสีตรงกับความต้องการของผู้บริโภค สอง ได้ใช้เวลาว่างให้เกิดประโยชน์ สาม ได้ฝึกทักษะการทำงานเป็นกลุ่มค่ะ สีที่ได้จากธรรมชาติ หนึ่ง สีเขียวได้จากใบเตยหอมทั้งสีและกลิ่น ใช้ใบอ่อนค่อนข้างแก่นะคะ สอง สีเหลืองได้จากขมิ้นค่ะ ปอกเปลือกออกให้ละเอียด เติมน้ำแล้วกรองเอาแต่น้ำค่ะ สาม สีน้ำเงินได้มาจากดอกอัญชันค่ะ การที่จะได้สีน้ำเงินมาจากดอกอัญชันนั้นคือนำน้ำใส่เข้าไปแล้วขยี้ให้ ขยี้ให้ละเอียดนะคะ แล้วก็กรองเอา กรองเอาน้ำที่มันเป็นสีฟ้าค่ะ การทำนะคะ หนึ่ง นำพืชแต่ละชนิดไปล้างไม่ให้ปนเปื้อนดินนะคะ สอง ตากให้แห้งหรือนำไปอบและนำไปทำการบดค่ะ สาม แบ่งใส่ถาดแล้วนำไปตากให้แห้งหรือจะนำไปอบก็ได้ค่ะ เพื่อจะได้ความทดลองความเข้มของสีด้วย สี่ ตากแห้งในช่วงเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบสี่นาฬิกา ห้า ตากแห้งหรืออบเสร็จแล้วนะคะ ก็นำไปปั่นหรือทำการบดให้ละเอียดโขลกและผสมกับน้ำ หก จะได้สีจากธรรมชาติออกมานะคะ ในความเข้มข้น บางครั้งก็มาก บางครั้งก็น้อยค่ะ สรุปผลการทดลองนะคะ เมื่อใช้สีจากธรรมชาติน้อย สีที่ได้จากธรรมชาติก็จะอ่อน แต่ถ้าใช้ผงสีจากธรรมชาติมาก ก็จะทำให้สีที่ย้อมออกมานั้นก็สวยงามพอดี ผลการดำเนินงาน การพัฒนาโครงงานผงสีจากธรรมชาติ เพื่อเผยแพร่ความรู้เกี่ยวกับสีธรรมชาติ และขั้นตอนวิธีการทำต่างๆ ที่ทุกคนควรศึกษาเรียนรู้เอาไว้ เพื่อจะได้เอาไว้ใช้ในการย้อมผ้าหรือหารายได้เสริมหรือถ่ายทอดรุ่นสู่รุ่นต่อๆกันไปนะคะ คณะผู้จัดทำได้ดำเนินงานตามขั้นตอนและการดำเนินงานที่ได้วางแผนไว้ ได้นำเสนอเผยแพร่ผลงานผ่านรูปรูปแบบรูปเล่มโครงงาน ที่สามารถเข้าถึงได้และเป็นแหล่งเรียนรู้อีกหนึ่งแหล่งไว้ให้ศึกษาข้อมูลค่ะ สรุปผลการศึกษา หนึ่ง ได้รับความรู้เกี่ยวกับการหาวิธีการทำสีที่ได้มาจากพืชชนิดต่างๆทั้งสามชนิด สอง ได้เรียนรู้วิธีการย้อมผ้ายังไงถึงจะได้ผลและได้ผลและได้สีที่เราต้องการออกมาค่ะ ประโยชน์ที่ได้รับจากโครงงานนะคะ ได้รับความรู้เกี่ยวกับการทำงานเป็นทีม และมีการใช้ทักษะในการทำงานต่างๆ เช่น การใช้ทักษะการรวบรวมข้อมูล การวิเคราะห์และสังเคราะห์ข้อมูล แล้วได้ความรู้อื่นๆ มากมายนะคะ แล้วก็ได้วิธีการทำว่าทำยังไงถึงจะได้สีของดอกไม้ตัวนั้นออกมา และนำในและ <coughs> เป็นแนวทางในการทำงานโครงงานอื่นๆต่อไปอีกค่ะ ข้อเสนอแนะของกลุ่มเรานะคะ อยากให้คุณครูในโรงเรียนของเรามีการจัดการเรียนการสอน วิธีการย้อมผ้าให้กับเด็กๆ เพื่อที่จะนำไปพัฒนาเป็นอาชีพได้ในอนาคต สอง อยากให้มีการศึกษาทำความเข้าใจเกี่ยวกับการย้อมผ้า หรือปรับมาใช้ในชีวิตประจำวัน กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ กลุ่มของพวกเราขอขอบคุณค่ะ